โอเค สวัสดีครับผมวีผมครับ Cz-ParkQuit ผมตอนนี้เราก็มาต่อ อี พี ที่สองในเกม Zone โฟร์ Thailand หรือว่า Zone โฟร์ เถื่อนผม อี พี ที่สองนะครับผม ที่ผมบอกนะผม อี พี ที่แล้วผมใครไม่เข้าใจว่าวิธีหากุญแจยังไงผมกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแปะไว้หลังคลิปนะผมหลังหลังคลิปนี้วันนี้เราก็จะมาเปิดกุญแจหนึ่งกุญแจสองนะผมก็ กล่องหนึ่งกล่องสองเดี๋ยวนี้ผมกล่องหนึ่งกล่องสองผมตอนนี้ เรามาเปิดเลยไม่ต้องพูดเยอะหรอก เออเอ้ยหนึ่งวันว่ะ ได้ฉายาหนึ่งวันว่ะเอ้ยกุญแจสองได้กุญแจสองมาแล้วครับผม คุ้มอยู่นะโอ้โหหนึ่งวันผมฉายาหนึ่งวันนะผม เปิดกล่องพวกนี้กัน โอเคนะผม โอ้โหออเลนผมลงดันกันรัวๆนะผม โอ้โหสีน้ำเงินเหมือนกัน สีน้ำเงินอีกแล้ว โอ้โหกล่องสกอร์กล่องกล่องเน่าผม เฮ้ยได้ผ้าพอกหัวว่ะ โอเคผมได้ของผ้าพอกหัวแล้วหนึ่งอันถาวรโอ้โหได้ skill ครับผม เจ็ดพันผม อี พี นะ อี พี เจ็ดพันนะผม เอาแล้วสกายบูอีกแล้วผม สามสิบกล่องตอนนี้เราเปิดประมาณสิบกว่ากล่องแล้วโอ้โหได้ของไม่คุ้มเลยว่ะ ของถาวรออกแค่ชิ้นเดียวโอ้โห skill บอก อี พี สองอันละ โอ้ยได้กางเกง กางเกงฟุตบอลนะผม โอ้โหกล่อง skill หนึ่งนี่แบบเอ้ยได้หน้าฟุตบอลว่ะ เท่อยู่นะผมเองนะเขาขายสามแสนสี่แสนนะเซนนะ เฮ้ย เงินไม่ออกเลยขอเงินหน่อย ออกเงินหน่อย โอเคผมสกอร์บล็อก สกอร์บล็อก ตอนนี้เราได้กุญแจที่สองมาแล้วนะได้กุญแจสองมาแล้ว เอ้ยได้หน้าอีกแล้วได้หน้าอีกแล้วเป็นไงล่ะคุ้มไหมล่ะ ผมยังไม่คุ้มเลย โอ้ยกุญแจสองสองอันแล้วนะผมตอนนี้กุญแจสองสองอันแล้วรวมเป็นสี่อันแล้วนะ ที่ลงดันตายที่แล้วอีกนะโอ้โห เอาเดเอาเด เอาเดเอาเดอีกสองอันว่ะ กล่อง skill ที่หนึ่งยังไม่เท่าไหร่นะ เอาว่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มเหมือนเดิมนับนับกุญแจครับผมนับกุญแจสองเรามีอยู่สามสิบสี่ซื้อเพิ่มอีกสี่กล่อง ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่ง เอ็ม นะผมเราไปซื้ออีกสี่กล่อง มาซื้อที่แพนด้านะผมกล่องนะดูดีๆนะผมมันจะเขียนว่าสองพันยี่สิบนำหน้านะผมมันมีสองกล่องนะกล่องเหมือนกันนะดูดีๆนะนี่นะผมสองพันยี่สิบซื้อมาสี่กล่องใส่สี่กล่องหกแสนขอได้ เอ็ม คืนหน่อยเฮ้ย งั้นก็ฉายาถาวรมา หล่อมๆไป skill บวกสอง เฮ้ยเหี้ย น้ำเน่าเกิน โอ้โห ลงดันจนเบื่อโอ้ย รองเท้าฟุตบอลนะผม น่าจะเป็น rare นะผมจำได้ เอ้ย unique ว่ะ unique นะครับผม แล้วฟุตบอล unique นะครับผมตอนนี้เปิดต่ออีกสามสิบกล่องเฮ้ยได้มาเท่าไหร่วะ สองพันหนึ่งนะผมสอง สองหมื่นหนึ่งนะครับผม เอ็กซ์ พี สองหมื่นหนึ่งนะครับโอ้โหสกอร์ โอ้โห เกลือขนาดนี้ของถาวรมีแค่อันเดียวเองเหรอ เอ้ยกุญแจหนึ่งกุญแจคีย์หนึ่งก็ได้ว่ะกุญแจคีย์สามมาหน่อยดิ นี่ผมของที่จะได้นะ มีกุญแจคีย์สามของถาวรสร้อยคอทองคำเนี่ยแหละแล้วก็หาต่ออีก ยี่สิบกว่ากล่องเฮ้ยได้แปดแสน เฮ้ยคุ้มเลยนะ เมื่อกี้เราลงทุนไปแค่ไม่กี่กล่องนะ ลงทุนไปหกแสนคุ้มป่าวะเนี่ย เฮ้ย golden box ว่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราเปิดต่อ เฮ้ยโอ้โห บาย X ยัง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 ไม่คุ้มผมตอนนี้ยังไม่คุ้มนะ เปิดต่อเปิดต่อเฮ้ยได้เสื้อ เสื้อมาแล้วว่ะตอนนี้ของถาวรแล้วได้พอเยอะนะน่าจะน่าจะคุ้มแล้วแหละ น่าจะคุ้มแล้วแหละ จี เอ็ม มันน่าจะคุ้มแล้วแหละผมว่านะ เหลือสิบกล่องสุดท้ายนะผมโอ้ยได้กุญแจหนึ่งมาอีกแล้วกุญแจสามไม่ออกเลยกุญแจหนึ่งอีกแล้วโอ้โหรัวๆเลยว่ะเอ้ยรองเท้าผมรองเท้าฟุตบอลนะ โอ้โห อีกห้ากล่องสุดท้ายนะผม กุญแจสามไม่ออกให้ผมเลย โอ้โหโคตรเหี้ยเลยกุญแจสามไม่ออกกุญแจสามไม่ออกกล่องสุดท้าย โอ้โห by X ครับผม แล้วเปิดเปิดกล่องนี้ต่อ ไข่มังกี้ผมเอ้ยไข่มังกี้มีลุ้นหน่อย legend ผมไม่ถึง legend แล้วก็ของกากา เปิดในไมรูมเออ ต้องเปิดในไมรูมนะผมไข่ไข่มังกี้นะผม เอ้ยชา legend โอ้ unique ครับผม โคตรเหี้ยเลยดวงดวงหนังหีสัส โอเคนะผมสำหรับคลิป อี พี สองนะผมมีแค่นี้แหละ ก็เปิดกล่องหนึ่งได้กุญแจ กล่องสองเปิดกล่องสองมีสิทธิ์ได้กุญแจกล่องหนึ่งกับกล่องสามผมแล้วก็ได้เงินอยู่ประมาณเนี่ยกี่เซนวะเนี่ยแปดแสนนะผมแปดแสนเซนนะ โอเคนะคุ้มอยู่เหมือนกันนะผมแล้วก็ได้ฉายงฉายาวันนะผมก็ ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะผมแต่สำหรับผมว่าน่าจะไม่คุ้ม <laughs> ที่ลุ้นๆที่ผมว่าน่าจะเป็นพวกแบบกล่องสามกล่องสี่กล่องห้านะผมก็ อี พี ที่สามผมอย่าลืมไปดูนะผม อี พี นี้จะอัพ ต่อต่อกันนะผมเดี๋ยว ก็ตัดลงตอนไหนก็อัพวันนี้แต่จะลงวันนี้หมดทั้งห้าทั้งทั้งสามคลิปผมผมทำแค่สามคลิปนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะผม อี พี ที่สามนะผมเดี๋ยว เออเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโพสต์ลงกลุ่มแล้วกันเออไม่ต้องพูดเยอะตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้ไปเลย อี พี ที่สามต่อ